เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้านางสาวจันทิดา ลิมฮู้จัว ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านประตูด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ปัจจุบันสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ขอนำเสนอ ปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดทำประเด็นท้าทายตามบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดและการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เกมร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ STAD Student Teams Achievement Division โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านประตูด่าน ตั้งอยู่บนพื้นที่ใกล้บริเวณชายแดน ซึ่งนักเรียนที่มาเรียนจะมีความแตกต่าง ทั้งทางด้านภาษาทางด้านเชื้อชาติ โดยจะมีนักเรียนที่เข้ามาเรียน ทั้งสัญชาติพม่า สัญชาติกะเหรี่ยง และในหลายๆสัญชาติเข้ามาเรียนรวมกัน รวมถึงสัญชาติไทย เข้ามาเรียน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านประตูด่านแห่งนี้ ซึ่งจะมีความแตกต่างทางด้านภาษา สำเนียงการพูด การออกเสียง ซึ่งมีความแตกต่างกัน และประสบปัญหาทางด้านการพูด การสื่อสาร ทางด้านการเรียน เนื่องจากนักเรียนใช้ภาษาท้องถิ่นของตนเอง ทำให้เกิดความไม่เข้าใจทางด้านการสื่อสารเกิดขึ้นประกอบกับในภาคเรียนที่ผ่านมา ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งนักเรียนเรียนรู้แบบ on hand ที่บ้าน นักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ เหมือนเช่นสถานการณ์ตามปกติได้ นักเรียนไม่ได้พบคุณครูไม่ได้เรียนที่โรงเรียน เหมือนในช่วงสถานการณ์ปกติประกอบกับผู้ปกครองมีหลายเชื้อชาติด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่สามารถสื่อสารกับนักเรียนทางด้านการเรียนรู้ได้ เนื่องจากไม่สามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้ ไม่สามารถ สื่อสารด้านการเรียนรู้กับนักเรียนได้ ทำให้เกิดภาวะถดถอยทางด้านการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เกมประกอบกับการจัดการเรียนรู้แบบ STAD ขึ้นเพื่อพัฒนาการออกเสียง พัฒนาการพูดของนักเรียนทางด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้ขึ้นสำหรับการเรียนการสอนแบบ STAD เป็นการเรียนการสอนแบบร่วมมือ ซึ่ง เป็นการเรียนการสอนแบบกลุ่ม โดยให้นักเรียนได้ร่วมมือกัน ได้ช่วยเหลือกัน ได้สื่อสารร่วมกัน ในหนึ่งกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยนักเรียนจำนวน 4-5 คน ใน 4-5 คนจะประกอบไปด้วย นักเรียนที่เรียนเก่ง 1 คน นักเรียนที่เรียนปานกลาง 2-3 คน และนักเรียนที่เรียนอ่อน 1 คน ซึ่งจากการ จัดการเรียนรู้แบบร่วมมือนี้ นักเรียนจะสามารถสื่อสารร่วมกัน ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างสนุกสนานทำให้นักเรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ นักเรียนมีความมั่นใจในการพูดมากยิ่งขึ้น ในการออกเสียงคำศัพท์ มากยิ่งขึ้น นักเรียน ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน มีการดึงประสบการณ์เดิมของนักเรียนออกมา มีการทบทวนความรู้ของนักเรียนในขั้นตอนแรกของการเรียนรู้ นักเรียน จะสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ที่ได้เรียนรู้ ใน ชั่วโมงเรียน ที่ได้เรียนรู้ไป ทั้งทางด้านคำศัพท์ ทางด้านโครงสร้าง นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ฝึกฝนด้วยตนเอง สร้างประสบการณ์ด้วยตนเอง เข้าใจและเข้าถึงบทเรียนที่เรียน ได้พัฒนาทักษะทางด้านภาษา ด้วยตนเอง จากการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ จากกลุ่มใหญ่ กลุ่มย่อยและรายบุคคลเป็นลำดับ และสามารถนำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง มีการกระตุ้นการเรียนรู้โดยใช้เกม ใช้เพลง สร้างความสนุกสนาน และตื่นตัวตลอดเวลา เมื่อนักเรียนประสบปัญหา ทางด้านการเรียนรู้ ซึ่งเป็นข้อมูลสะท้อนกลับของผู้เรียนของนักเรียน คุณครูก็จะคอยให้คำแนะนำแก้ไข ให้ถูกต้อง เช่นทางด้านการออกเสียงคำศัพท์ ของนักเรียน เมื่อนักเรียนออกเสียงคำศัพท์ไม่ถูกต้อง คุณครูก็จะให้ออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูซ้ำหลายๆครั้งจนนักเรียนสามารถออกเสียงคำศัพท์ได้ถูกต้อง และมีการเสริมแรง ยกย่อง ชมเชย เมื่อนักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้เป็นระยะทำให้นักเรียนเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นที่จะกล้าพูดกล้าออกเสียง มีความปลอดภัยในการเรียนรู้และกล้าแสดงออก กล้าออกเสียง กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำกิจกรรม ไม่อายสำเนียงการพูดของตนเอง และแม้กระทั่งนักเรียนที่ประสบปัญหา ทางด้าน ร่างกายของตนเองมาตั้งแต่เกิด เช่น นักเรียนมีภาวะลิ้นไก่แตก ลิ้นไก่สั้น ทำให้พูดไม่ชัด ตั้งแต่เกิด แต่นักเรียนก็สามารถปฏิบัติกิจกรรม ได้เป็นอย่างดี และในกิจกรรมการเรียนรู้ ก็เปิดโอกาสให้นักเรียน ได้นำเสนอได้เป็นตัวแทน ออกมานำเสนอการเรียนรู้ของตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบนำตนเอง นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองออกมา นักเรียนมีความสุขในการเรียนสนุกสนานกับการจัดการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ และสามารถเรียนรู้บรรลุ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ได้ตั้งไว้ และบรรลุ ตามประเด็นท้าทายที่ได้ตั้งไว้ทั้งทางปริมาณและคุณภาพ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ